กระทรวงยุติธรรมเสนอรายการสารคดีกฎหมายสามัญประจำบ้าน
ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์บางอย่างที่มีภยันตรายแวดล้อมทำให้บุคคลซึ่งอยู่ณที่นั้นอาจจะตายเสียเมื่อใดก็ได้ทั้งยังมีอุปสรรคมากมายทำให้ผู้นั้นไม่สามารถทำพินัยกรรมเป็นลายลักษณ์อักษรได้ไม่ว่าจะเป็นพินัยกรรมแบบใดๆเช่นนี้กฎหมายก็ผ่อนปลนให้มีการทำพินัยกรรมด้วยวาจาได้ครับตัวอย่างก็เช่นในช่วงสงครามร้อยเอกสมศักดิ์ออกรบในแนวหน้าถูกข้าศึกยิงบาดเจ็บสาหัสใกล้ตายไม่อาจจะทำพินัยกรรมแบบใดๆได้เลยแม้แต่แบบเขียนเองทั้งฉบับก็ไม่ได้เพิ่นว่ามีชาวบ้านสองคนมาพบเข้าร้อยเอกสมศักดิ์จึงได้บอกให้ทั้งคู่ทราบถึงเจตนาของตนในการแบ่งปันทรัพย์มรดกเช่นนี้ถือเป็นพฤติการพิเศษที่สามารถทำพินัยกรรมด้วยวาจาได้ภายใต้เงื่อนไขว่าพยานทั้งสองคนนั้นต้องนำความดังกล่าวไปแจ้งต่อนายอำเภอโดยไม่ชักช้าครับท่านผู้ฟังครับพินัยกรรมที่ทำด้วยวาจานั้นธรรมดาก็ไม่ชัดเจนอยู่แล้วและยิ่งขึ้นอยู่กับข้อความที่พยานนำไปบอกต่อก็ยิ่งมีความไม่แน่นอนเพราะพยานอาจหลงลืมหรือตั้งใจบิดเบือนข้อความก็ได้ดังนั้นกฎหมายจึงกำหนดเงื่อนไขในการทำพินัยกรรมด้วยวาจาไว้อย่างเคร่งครัดทีเดียวคือต้องมีพฤติการพิเศษเช่นผู้ทำพินัยกรรมตกอยู่ในภยันตรายใกล้จะตายในเวลาที่มีโรคระบาดหรือสงครามทั้งยังไม่อยู่ในวิสัยที่จะทำพินัยกรรมแบบอื่นๆได้เป็นต้นว่าทหารที่ไปรบในสงครามถูกยิงกำลังจะตายจึงบอกความพินัยกรรมแก่เพื่อนทหารแต่ถ้าเพียงถูกข้าศึกล้อมเมืองไม่อาจจะออกจากเมืองได้เท่านั้นแต่ยังสามารถทำพินัยกรรมแบบอื่นๆที่เป็นหนังสือเช่นแบบเขียนด้วยตนเองทั้งฉบับหรือแบบมีพยานสองคนได้เช่นนี้ไม่ใช่พฤติการที่จะเลือกทำพินัยกรรมด้วยวาจาได้ครับ